วินาทีบี้ สุกฤษฎ์แอบมองก้อยอรัชพร เรียกได้ว่าที่ผ่านมานั้นบี้ สุกฤษฎ์เคยไปออกรายการของก้อยนัตตี้ดรีม ซึ่งบี้ยังเผยว่าเมื่อก่อนก้อยเป็นคนเขียนบท ไม่ค่อยออกสื่อเท่าไหร่จนเพื่อนๆในกลุ่มของบี้บอกว่าน่ารัก และเพื่อนๆก็ยังบอกอีกว่าเอาเลยบี้ลุย ซึ่งบี้ก็ได้พูดต่อว่าแต่ตอนนี้ก็ไม่ทันแล้ว มีเด็กรุ่นใหม่ปาดหน้าไปแล้วล่ะค่ะ ต่อมาก็ได้มีผู้ใช้ ติ๊กต็อก ที่ใช้ชื่อเอาไว้ว่าได้เผยคลิป ซึ่งเป็นช่วงที่ได้พูดคุยกันและยังมีเพื่อนของแก๊งก้อยนัตตี้ดรีมมาแจมอีกด้วย แต่ในโซเชียลมิไว้จับสังเกตว่าบี้นั้นได้แอบมองก้อยอยู่ตลอดเวลาสายตาละมุนไม่ไหวค่ะ